สวัสดีครับเจออีกครั้งนะครับกับผมนายสติดแบงค์นะครับวันนี้คืนวันพฤหัสบดีนะครับมีฟุตบอลลงสนามให้ลุ้นให้เชียร์กัน ไม่มากนักนะครับวันนี้เลือกฟุตบอลถ้วยบราซิลนะครับโคปาโดบราซิลนะครับ มาฝากแฟนๆกันหนึ่งคู่ระหว่างซาเปโลเจอกับพันเมรัสนะครับคู่นี้สามวันที่แล้วเพิ่งเจอกันมานะครับปรากฏว่าวันนั้นซาเปโลเล่นในบ้านในฟุตบอลลีกนะครับ เล่นในบ้านแพ้ไปหนึ่งประตูต่อสองนะครับอุตส่าห์นำก่อน หนึ่งศูนย์ นะครับแต่ว่าโดนทีเด็ดพันเมรัส มายิงสองประตูในช่วงทดเจ็บแซงชนะไปอย่างไม่น่าเชื่อนะครับเจอกันวันนี้ซาเปโลได้เปรียบเล่นในบ้านนะครับแล้วก็เนื่องจากว่าเป็นฟุตบอลถ้วยเล่นสองนัดเย่าเยือนดังนั้นผมมองว่าจุดเนี้ย ซาเปโลน่าเชียร์กว่านะครับเนื่องจากว่าเป็นฟุตบอลเย่าเยือนสองนัดคิดว่าเจ้าบ้านคงไม่อยากแพ้ในเกมแรกนะครับเจ้าถิ่นวันนี้คู่กองหน้าเป็นโจนาธาน กาเลลี่นะครับจับคู่กับพาทริกนะครับโดยมีเรนันโดแล้วก็กาเบรียลเนเวสเป็นสองมิดฟิลด์นะครับส่วนพันเมรัสทีมเยือนนะครับฟอร์มช่วงหลังนี่ถือว่ายอดเยี่ยมมากเลยนะครับชนะมาสี่เกมติดแล้วนะครับแนวรุกก็ยังเป็น โรนี่เช่นเคยนะครับยังเป็นกองหน้าตัวเด็ดของทีมนะครับแดนกลางก็จะมีพวกเบโนโลเปส เวสลีย์รวมถึงกุสตาโวสกาป้านะครับคู่นี้สูสีเป็นบอลที่ออกได้ทั้งสามหน้าอย่างที่บอกนะครับช่วงนี้พันเมรัสฟอร์มดีชนะมารัวๆแต่ว่าด้วยความที่เป็นฟุตบอลถ้วยนะครับแล้วก็เป็นเกมที่เล่นกันแบบเย่าเยือนผมเชื่อว่านี้น่าเชียร์ซาเปโลมากกว่านะครับแฮนดิแคปเปิดมาให้พันเมรัสเป็นต่อ ศูนย์จุดสองห้า ลบน้ำกัดฟันรองซาเปโลครับวันนี้ผมเชื่อว่าคู่นี้เจ้าถิ่นไม่น่าแพ้น่าจะเยื้อยันเสมอได้ในเลกแรกนะครับรองซาเปโลไปนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้ขอให้โชคดีมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลนะครับเจอผมนายตั๊ดได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ